นี่คือ 6 ล้อบรรทุกทุเรียน บอกเลยว่ายุคนี้นะครับรถทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมเป็นสเปค 2 ชั้นกันแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเน้นความคุ้มค่านะครับ ตัวยูโร 3 เนี่ย ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก เป็นลิฟต์ไทยที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น เบามาก กดรีโมทขึ้น นี่ฮะ การมีลิฟต์ตัวนี้มันทำให้การขึ้นลงของเนี่ยทำได้ง่ายกว่าเดิม แล้วก็ใช้แรงงานเนี่ยน้อยกว่าเดิมนะ อันนี้นะครับจะเป็นขากระจกทรงฮีโน่ นิวเรนเจอร์ญี่ปุ่น นี่เป็นไง สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะมาดูรถ 6 ล้อคันนี้ครับ นี่คือ 6 ล้อบรรทุกทุเรียน ก็เปิดคลิปสูงๆหน่อย คือจะโชว์ว่าคันนี้มี 2 ชั้น บอกเลยว่ายุคนี้นะครับรถทุเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมเป็นสเปค 2 ชั้นกันแล้ว เพราะว่าคือบรรทุกทีนึงอ่ะมันก็สามารถไปได้มากกว่าชั้นเดียวไง นี่ครับ ซึ่งคันนี้เป็นลูกค้าเก่าของเราเอง ทีแรกนะครับก็จะเป็นคันนี้เลย ซึ่งคันนั้นเนี่ยก็จะเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ มาคันนี้เดี๋ยวพามาดูสีกัน สีคันนี้บอกเลยว่าอย่างแซ่บนะครับ ซึ่งเสี่ยอาร์ตนะครับ เจ้าของรถคันนี้นะฮะเขาก็เลือกเป็นสีประมาณนี้มา แล้วก็คันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ตัวสีเนี่ยมีการผสมมุกชมพูมาด้วยครับ สังเกตนะฮะ มาดูตรงนี้ว่าตรงหัวเก๋งนี่มีมุกชมพูด้วย เห็นไหมซึ่งมุกตัวนี้เวลาโดนแสงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดจัดๆหรือว่าจะเป็นแสงไฟเนี่ย ตัวมุกตัวนี้มันจะส่งแสงออกมา มันจะเปล่งแสงออกมาทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเด่นมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นไอตัวสีเนี่ยยังไม่ได้บอกเลย อันนี้คือเป็นสีม่วงเมทัลลิกมุกชมพูนะครับ ม่วงเมทัลลิกมุกชมพู เวลาเรามองเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันดูหรูดี มันดูเข้ากับของแต่งที่ว่าเป็น part โครเมียมเนี่ยเข้ากันมากๆอ่ะเดี๋ยวขอเข้าสเปคกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นหัวกระซีฮีโน่ป้ายแดงฮีโน่ FC9J 210 แรงม้าครับ อันนี้จะเป็นช่วงคัสซียาว6เมตร60 แท้จากโรงงาน เป็นตัวยูโร 3 แท้มา ซึ่งตอนนี้ตัวยูโร 3 เนี่ยก็เลิกผลิตแล้วนะครับ ก็จะมีเพียงแค่รถค้างสต็อกเท่านั้น ราคาก็จะอยู่ใน rate ของยูโร 3 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นยูโร 5 เนี่ยราคานะอาจจะปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัววิกเตอร์เนี่ยราคาเขาก็จะปรับขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราเน้นความคุ้มค่านะครับ ตัวยูโร3เนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับ อ่ะต่อมา คันนี้นะครับต่อกระบะช่างยุทธแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจัดเต็มที่ช่างเล็กบางแพครับ ก็คันนี้ step เดียวกับคันที่แล้วเลยครับ จะมีการเซ็ตช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะมีกันโคลงหน้ากันโคลงหลัง แล้วก็นี่เลยครับ ชุดกระเช้าถังลมเบรกฮีโน่โปรเฟียนี่ ของดีของดี เวลาใส่แล้วเนี่ย รถของเราเนี่ย จะเบรกได้ดีมากยิ่งขึ้น เบรกมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ เวลารถหนัก แล้วก็ตัวกันโคลงหน้าหลังเนี่ย จะทำให้ช่วงล่างเราเนี่ยนะครับ ทรงตัวดีขึ้น มี feeling ช่วงล่างที่ดีขึ้น ขับดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ คันนี้นะครับ การบรรทุกของเขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามีชั้น2นะครับ เท่ากับว่าน้ำหนักเนี่ยข้างบนเนี่ย ก็จะมีน้ำหนักถ่วงจากด้านบนมาเพิ่มเติม ดังนั้นนะครับ การที่ว่ามีกันโคลงหน้าหลังมาเนี่ยมันจะช่วยให้ช่วงล่างของเราเนี่ยนะครับ ทำงานได้ เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ จะมีในเรื่องของ power shift gear นะครับ เพราะว่าตัวนี้ของ Hino 210 หรือว่า Hino ห้างไทยเนี่ยตัว power shift เนี่ยก็จะไม่มีมาให้นะครับ เวลาเราใส่ไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าเกียร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็คือว่านิ้วอ่ะสองนิ้วอ่ะสามารถดันเกียร์เข้าได้แบบง่ายมากนะครับ แล้วก็คันนี้จะมีแตรลม กระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้า อันนี้มีการแปลงขากระจกด้วย เดี๋ยวดูของแต่งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยพาดูกระบะแล้วก็ด้านในนะครับ ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะด้านข้างนี่ด้านข้างนี่นะอันนี้นะครับจะเป็นขากระจกทรงฮีโน่ New Ranger ญี่ปุ่น หรือว่าบ้านเราเรียกว่า ฮีโน่โดมิเนเตอร์ญี่ปุ่น แต่ว่าความจริงอ่ะตัวเนี้ยเขานับเป็น ชื่อรุ่นว่าฮีโน่เรนเจอร์นะ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือเป็น New Ranger ประมาณนั้นก็ feel แบบ New Profia เลยนะครับ อันนี้นะครับใส่เป็นขากระจกเลสเป็นงานสร้างไทยนะครับ เป็นงาน ตัวที่เน้นความแข็งแรง ดังนั้นนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยใช้ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ จะได้ความแข็งแรงที่มากยิ่งขึ้น นะครับ ตัวขากระจกเนี่ยจะเป็นเลส304 ทั้งเส้นนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้แบบยาวๆ ตัวครอบกระจก นะครับ จะเป็น part โครเมียม แล้วก็ตัวบานกระจกเนี่ยสังเกตได้ว่านี่ฮะจะมีตัวนี้อยู่ อันนี้คือแสดงให้เห็นว่ากระจกซ้ายขวานะครับของคันนี้สามารถปรับบานได้ ความพิเศษคือปรับบานได้นะครับ คือเราอยู่ที่คนขับนะครับ เราไม่ต้องลงมาปรับบานละ เพราะว่าเราสามารถปรับจาก สวิตช์ไฟฟ้าตรงคอนโซลได้เลยครับ อันนี้คือความสะดวกสบายที่เจ้าของคันนี้สั่ง custom นะครับ ให้ช่างยุทธเนี่ย ใส่เพิ่มเติมเข้ามานี่ฮะด้านซ้ายครับเช่นกัน ขากระจกนะครับทรง New Ranger ญี่ปุ่นเลย นะครับเนี่ยฮะ เป็นไงหล่อนะเมื่อเราดูจากด้านข้างนี่ครับด้านข้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าทรงกระจกของเราเนี่ยนะครับจะ มีความสวยงามมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนี่คือดีไซน์ แบบเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่ะ ต่อมา กันชนด้านหน้าครับนี่ฮะกันชนตัวนี้จะเป็นกันชนชุบโครเมียมยื่นย้ำหมุดสแตนเลสครับกันชนยื่นครับตัวนี้นะครับความพิเศษที่หลายคนชอบเนี่ยคือเวลาเราต้องการที่ว่าจะล้างกระจกอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปีนอย่างนี้แล้วก็สามารถเช็ดได้เลยนี่แหละครับนี่คือความพิเศษของกันชนยื่น ต่อมานี่ฮะนี่คือหมวกแก๊ปหน้าคาร์บอนงานจากพี่เอ็มเตระเบิดนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเบอร์ทั้งชิ้นแล้วก็หุ้มคาร์บอนนะครับหมวกตัวนี้จะให้ความสปอร์ตนะครับให้ความสปอร์ตเวลาเรามองห่างๆมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับมันจะไปเสริมความสมบูรณ์เสริมความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมว่ามันเข้ากับตัวขากระจกทรงเนี้ยมากๆเลยนะ เห็นไหมเนี่ยครับมันเข้ากันมากๆเลยนะ ผมว่ามันเข้ากันดีมันได้อารมณ์แบบญี่ปุ่นแบบเต็มๆเลยขากระจกก็เท่แล้วก็แก๊ปหน้าเนี่ยลายคาร์บอนก็ดูสปอร์ตนะ ต่อมาประตูฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้นะครับช่างยุทธเขามีการแปลงใส่ตัวกระจกโชว์ร่อง นี่ฮะ ตัวนี้เป็นกระจกจริงนะ ไม่ใช่แค่ว่าเราแปะไปกับบานประตูไม่ใช่อันนี้คือมีการเจาะแล้วก็ใส่ตัวเพลทปิดโชว์น่องตรงนี้ ซึ่งอันนี้ครับเป็นงานที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับเป็นงาน TC นะครับเนี่ยฮะซึ่งด้านในนะครับก็จะมีลวดลายของเทพเจ้านะครับที่แสดงถึง ความเป็นมงคลนะครับ เป็นรูปแบงค์เป็นรูปเงินนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนี่ฮะแล้วก็เป็นรูปทุเรียนนะครับซึ่งเจ้าของคันนี้ก็คือคุณอาร์ตกับคุณหน่อยนะครับเขาก็ทำลงทุเรียนอยู่เนาะนะครับก็ มีการใส่ทุเรียนไปเพื่อให้เข้ากับสายงานประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ช่างยุทธมีการเพิ่มตัวกันรองเท้าตกให้ด้วย ภายในคันนี้ก็จะเป็นภายในเดิมนะครับ ต่อมากระบะนะครับตัวกระบะนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมยาว6เมตร60ด้านท้ายก็จะมีตัวลิฟต์ไฟฟ้านะครับเสาหน้าเสาหลังนะครับอันนี้นะครับ เสี่ยอาร์ตเนี่ยเขาก็สั่งเพิ่มเป็นเลสลายข้าวหลามตัดนะครับเลี่ยมบริเวณเสาหน้าเสาหลังตรงนี้ก็มีการเพิ่มชื่อนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นชื่ออาร์ตหน่อยตรงนี้เลยแล้วก็เป็นรูปปลารูปปลาตัวนี้ก็จะมีความหมายนะเป็นการสื่อถึงความแบบเป็นมงคลประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโล่เลสนี่สังเกตดูเห็นไหมอันนี้คือเป็นโล่เลสลายทุเรียนครับ โหเป็นไงสุดยอดนะครับทุกวันนี้ ไหมสวยมากอันนี้ก็เป็นโล่ลูกปลาเช่นกันครับ นอกจากสวยแล้วก็ยังช่วยเสริมความเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น แผงข้างมีเนียมครับ แล้วก็รั้วนะครับเป็นรั้วแป๊บน้ำสแตนเลส มีประตูด้านหน้า1บานครับผมประมาณนี้เลยครับประตูเนี่ยช่างยุทธนะครับเขาก็จะใช้เป็นกลอนสแตนเลสทั้งหมดเลย ซึ่งกลอนเลสเนี่ยมันก็จะได้เรื่องความทนทาน ก็รู้กันอยู่เนาะเลส304ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับกระบะก็จะเป็นพื้นเลส เสาเหล็กนะครับแล้วก็จะมีชั้นบนอีกหนึ่งชั้น นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างของชั้นบนเนี่ยก็จะมีเหล็กคานแล้วก็จะมีตัวขาตั้งนะครับช่วยรับน้ำหนักช่วยแบ่งน้ำหนักนะครับไม่ให้ตัว คานเนี่ยมันแอ่นประมาณนั้นตัวพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นอลูมิเนียมแผงหน้านี่ แผงหน้าเดี๋ยวนี้นะครับช่างยุทธก็จะทำเป็นแบบนี้เลย นะครับก็จะมีการโชว์สันที่ว่าเป็นสแตนเลสเงาๆอย่างนี้ จับมาก จับมาก เนี่ยแผงข้างก็เป็นอลูมิเนียม สวยนะ ด้านข้างนะครับเป็นกาดกันชนอันนี้ก็คือว่าให้เข้ากับกฎขนส่งด้วยถังน้ำมันนะครับเป็นถังน้ำมันเดิมขนาด200ลิตรซึ่งอันเนี้ยช่างยุทธก็มีการหุ้มเลสเพิ่มเติมเข้าไปครับให้มันดูสวยมากยิ่งขึ้น feel แบบอารมณ์ถังน้ำมันเลสประมาณนั้นทุกคน <laughs> feel นั้นเลยแล้วก็ลังเครื่องมือนะครับแถม1ลูก นี่ลังเครื่องมือเลสนะครับอันนี้ ล้อหน้าล้อหลังชุบโครเมียมนะครับนี่ครอบดุมจากช่างเดฝาครอบซิ่ง นี่นะฮะแล้วก็มีครอบน็อตด้วย ซึ่งตัวครอบดุมตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์แบบแกะลาย Hino เลยประมาณนั้นยางก็จะเป็นยางเบอร์ 9.5 R 17.5 แท้จากโรงงานนะครับบางคนซุ้มล้อนะครับล้อหลังนี่ฮะ ทรงแนวแบบญี่ปุ่นเหลี่ยมๆคมๆนะครับให้ความรู้สึกที่ดูดีมากยิ่งขึ้น feel คล้ายญี่ปุ่นเลยฮะ เป็นการตกแต่งแบบ อิทธิพลญี่ปุ่นผสมผสานในแบบไทยประมาณนั้น นี่ฮะแล้วก็มาดูไฮไลท์นะครับตากล้องครับเรียนเชิญขึ้นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอโชว์ก่อน นี่ฮะ ตัวฝาท้ายตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบามาก เบามากอันนี้นะครับตัวลิฟต์ท้ายเนี่ยเป็นลิฟต์ท้ายที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ทั้งอันเลยนะครับแล้วก็ช่างยุทธเนี่ยนะครับนำมาใส่ดัดแปลงให้เข้ากับกระบะทรงบ้านเรานะครับซึ่งลิฟต์ตัวนี้พิกัดการรับน้ำหนักนะครับประมาณ600กว่าโล ก็ถือว่าเหลือๆนะครับไฟท้ายอันนี้นะครับไฟท้าย เสี่ยอาร์ตเนี่ยก็จะเลือกเป็นไฟท้ายตองเจแท้นะครับเป็นโคอิโตะ ตองเจแท้ญี่ปุ่นเป็นไฟท้ายมือสองนะครับ แต่ว่าเป็นมือสองที่สภาพดีมากอารมณ์เหมือนไฟท้ายมือสองที่ถอดจากรถ ป้ายแดงที่ญี่ปุ่น feel นั้นเลยครับคือไฟท้ายมาสภาพใสมากนะฮะ ซึ่งความพิเศษของไฟท้ายแท้เนี่ย ตัวหน้าเลนนะครับมันจะเหลืองช้ากว่า ทำให้ความสวยเนี่ยมันจะอยู่ทนนานกว่าประมาณนั้นอ่ะ ต่อมา ตัวลิฟต์นะครับสามารถควบคุมด้วยรีโมทตัวนี้ นี่ฮะรีโมทก็สามารถกดขึ้นกดลงได้ มาเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนกันว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับ ด้านบนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ กดรีโมทขึ้น นี่ฮะ ขึ้นปื๊ดเลยครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็จะ เป็นราวกั้นนะครับเลเซอร์อาร์ตหน่อย โอ้เลสสีทองด้วยสวยมาก นี่ฮะด้านบนนะครับก็จะเป็นพื้นอลูมิเนียมครับ รั้วแป๊บน้ำสแตนเลสครับ แล้วก็มีราวผ้าใบด้วยครับ โครงหลังคาผ้าใบ มีโครงหลังคาผ้าใบด้วยเอาไว้กันแดดกันฝนมีโซ่ดึงตรงกลางแล้วก็ด้านท้ายนะครับประมาณนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวพื้นตัวนี้นะครับสามารถรื้อได้นะครับสามารถรื้อได้ เวลาเขาเอาไปใช้งานจริงนะเขาก็ต้องคุมผ้าใบเนี่ยหมดเลยเนี่ยข้อดีเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากนะการมีลิฟต์ตัวนี้มันทำให้การขึ้นลงของเนี่ย ทำได้ง่ายกว่าเดิมแล้วก็ใช้แรงงานเนี่ยน้อยกว่าเดิม ลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าไม่มีลิฟต์ตัวนี้ เวลาเราต้องการขึ้นของด้านบนเนี่ย ทำยังไงอะยกหรือว่าโฟกลิฟต์ประมาณนั้นถูกไหม เนี่ยถ้าเกิดว่ามีลิฟต์อย่างเงี้ยการขึ้นลงของของเราเนี่ยมันจะแบบทำได้ง่ายมากเลยนะครับด้านในก็จะเป็นพื้นเลสตามที่ผมพาดูเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะเก็บ ฝาท้ายเนี่ยให้ดูนะครับว่าฝาท้ายตัวนี้เก็บยังไง มือเดียวยกได้ง่ายมากนี่ฮะง่ายมากจริง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเนาะ ขึ้นก่อน นี่ฮะลงล็อกแล้วครับพอดีเป๊ะเลย เห็นไหม นี่เสร็จแล้วพร้อมไปโลดแล่นละ นี่ดูบั้นท้ายดิบั้นท้ายสวยมากอันนี้นะครับบั้นท้ายก็จะดูแลเด่นๆหน่อยเนาะก็จะมีทั้งแถบท้อนแสงตรงนี้นะครับเพราะว่า จะมีในเรื่องของกฎหมายขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็อันนี้ พิเศษหน่อย VIP ใส่ไข่หน่อยจะเป็นแถบท้อนแสงโทอิโตะเจแปนด้วย <laughs> เป็นไงนี่ครับ สายยุ่นเขารู้กัน อันนี้นะครับก็เป็นแถบท้อนแสงนะครับสีแดงสีเหลือง นี่ ดูเท่ดีนะ อันนี้ก็ ย้อยท้ายครับอันนี้เขาเรียกว่าย้อยท้ายนะนี่นะช่างยุทธเขาเรียกว่าย้อยท้ายไม่เคยขัด จัดให้ตลอด เวลาเขาเอาไปใช้งานจริงนะเขาก็ต้องคุมผ้าใบเนี่ยหมดเลยเนี่ยข้อดีเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากนะการมีลิฟต์ตัวนี้มันทำให้การขึ้นลงของเนี่ย ทำได้ง่ายกว่าเดิมแล้วก็ใช้แรงงานเนี่ยน้อยกว่าเดิมสโลแกนของช่างยุทธคันไหนที่ว่าต่อจากช่างยุทธต้องมีสโลแกนนี้บั้นท้ายทุกคัน โอ้สุดยอดแล้วก็ตรงนี้ครับ เล่มเลดลายกีตาร์ไว้ด้วย นี่โคตรสวยเลย ได้อารมณ์แบบยุ่นยุ่น โหสุดยอด เป็นไงจ้าบไหม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันนะครับว่าข้างในนี่เป็นยังไงนะฮะในการใช้พวกอุปกรณ์ control สวิตช์แรงต่าง มาดูกันครับอ๋อเดี๋ยวลืมพาดูนี่ ท่อไอเสียช่างติ๊กโพธาราม ท่อตัว S นี่ แล้วก็จะมีตัวกระเช้าถังลมเบรกโปรเฟีย ถังลม2ลูกหม้อลมเบรก2หัวยิงซึ่งหม้อลมเบรกเนี่ยจะมีการอัปเกรดให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับเวลาเราเบรกเนี่ยมันจะทำให้ แรงเบรกนะครับที่ตัวดุมล้อเนี่ยมากกว่าเดิมทำให้เวลาเราขับรถหนักเนี่ยเราเบรกเนี่ยมันจะมั่นใจมากกว่าเดิมครับมาเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะข้างใน ด้านในนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เป็นไงครับผมสุดยอดไหม ภายในนะครับก็จะเป็นภายในเดิมโรงงานเนาะแต่ว่าบางอย่างก็ไม่เดิมเท่าไหร่ อย่างเช่นนี่เลยฮะ ตรงนี้นี่ไม่เดิมไหม อันนี้นะครับก็จะเป็นชุดสวิตช์กระจกไฟฟ้าด้านข้างครับเพราะว่า ของเดิมโรงงานมาเนี่ยฮีโน่ป้ายแดงเนี่ยโดมิเนเตอร์นะไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับเป็นมือหมุนนะครับ นี่ซึ่งด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นกระจกออโต้นะครับนี่ฮะ ออโต้ด้านขวา ด้านซ้ายก็ manual ประมาณนี้ พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ปรับกระจกปรับบานนะอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อลืมบอกไป นี่เป็นไง เวลาแบบเข้าซอยหรือว่าแบบยูเทิร์นนะครับแล้วติดกิ่งไม้ พับกระจกเลยครับจ้าบมากแล้วก็เราสามารถปรับบานตรงนี้ได้ฮะนี่ฮะ เลือกได้ว่าจะปรับบานด้านซ้ายหรือว่าจะปรับบานด้านขวาเดี๋ยวปรับบานด้าน ขวาให้ดูนะครับ นี่ไหม สุดยอด โรงงานไม่มีไม่เป็นไร ช่างยุทธทำได้ <laughs> สุดยอดมากครับโอ้โหทุกวันนี้นะไม่ธรรมดานะครับ โอ้นี่ ช่างยุทธนี่รับจบให้เลยครับ ระบบไฟฟ้าระบบกระจกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ของญี่ปุ่นมีไม่ต้องกลัวอารมณ์อะไรหาง่ายนะครับซึ่งพวกเนี้ย เอาจริงๆนะระบบนะครับมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยเหมือนรถเล็กเลยครับเรื่องอารมณ์อะไรไม่ต้องกลัวอะไรนี่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้นะถ้าเกิดว่ากลัวหาไม่ได้นะมาที่ช่างยุทธเลยครับช่างยุทธเขามีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต่อไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปเนี่ยกลัวมันจะแบบเสียกลัวพังเนี่ยช่างยุทธเขามีเนี่ยโดยเฉพาะขากระจกนะครับ ขากระจกด้านขวาตัวเนี้ยนะครับผมมองว่าเรื่อง ทัศนวิสัยนะครับเขาดีมากนะครับเนี่ยสังเกตดูบานข้างเนี่ยนะครับทีแรกของเดิมมามีบานเดียวตอนนี้มี2บานบานเนี้ยนะครับก็จะช่วยส่องมุมอับด้านข้างด้วย อันนี้ผมว่าดีมากเนี่ยบานล่างบานเต๋าเนี่ยส่องมุมอับได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่คือคลิปรีวิวรถลูกค้าจากชุมพรนะครับฮีโน่ป้ายแดงถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้รถสวยๆจ้าๆแบบนี้เอาไปใช้งานราคาคุ้มๆนะครับสามารถติดต่อมาเลยนะฮะที่นี่ Line 098 560 2171 หรือเบอร์โทร 097 996 1192 ที่ผมเนี่ยรับจบได้ทั้งรถป้ายแดงและรถจดประกอบจากญี่ปุ่นครับไม่ว่าจะเป็น Hino S700 10 ล้อใหญ่ 12 ล้อใหญ่หรือว่า 12 ล้อแท่นเตี้ยมีหมดเลยนะหรือว่าถ้าเป็น Isuzu New Giga ก็มีครับทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตคุณหน่อยนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้ความเมตตาคันที่2นะครับคันแรกก็เป็นรถป้ายแดงสีเอฟเฟกนะครับมาคันนี้ก็ไว้วางใจนะครับมาซื้อกับผมอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เลือกรถให้ตรงกับความต้องการครับแล้วเราจะใช้รถได้คุ้มค่ามากที่สุด ป้ายแดงก็ดีครับซื้อครั้งหนึ่งใช้ได้ยาวเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ารถจดประกอบจากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะได้เรื่องความคุ้มค่าคืนทุนไวดังนั้นก็เลือกกันตามความพึงพอใจประมาณนั้นครับผม เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ